มันเยอะมากเลยนะเนี่ย เนี่ย เกาะขอบกระถาง นี่ ปล่อยไว้ไม่ได้นะ มันกิน กินก้าน กินต้น ใบราก ไอตัวเนี้ยตัวแสบ นี่ หนอนนี่ยังกินแค่ใบ ไอตัวเนี้ยมันอยู่ในดินน่ะ มันขุดดินอยู่ เคยคว่ำกระถางดูใต้กระถางนี่เป็นสิบอะ ตัวร้ายเลยเมื่อก่อนไม่มีนะ บ้านเราเมื่อก่อนไม่เคยมีเลยไอ เนี่ยหอยแบบเนี้ยหอยทาก เห็นในกล้องตัวเล็กตัวจริงนี่ตัวใหญ่นะ ดูอันนี้มีไหม ขนาดเดินดูบ่อยๆนะ ยังลอดตาไปได้อะ เอ้ยมัน หลบตัวดีอะ เนี่ยบางทีอะขุดไปใกล้กระถางอาจจะเจอก็ได้เพราะเคย เคยขุด เนี่ยสวยๆเห็นไหม บางทีนะ ว่าทำไมเหลือแต่ดิน แล้วมันก็ไม่แตกใบ นี่ไอตัวเนี้ยแหละกินน่ะ